500 600 30
นั่งกับพื้นก็ได้ดอก แม่นบ่ ว่าเราไปอยู่เจแล้วเราไปไสวะ
40
จัมโบ้แดงสามอัน สามอัน 600
30 30 40 50 อีก 5 บาท เป๊ะเวอร์ ขนมน่ากินมากเลย แต่กระโปรงแน่นแล้ว กระโปรงปิแล้ว หมูหยอง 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 หมูหยอง